สวัสดีค่ะ อาจารย์ Ami ตาทิพย์พลังจิตกับโหราศาสตร์หมอดูนะคะสำหรับคลิปในวันนี้ค่ะ ก็จะเป็นการดูโหราศาสตร์แบบจิตสัมผัสผ่านไพ่ยิปซีนะคะ ด้วยเทพครูบาอาจารย์ของดิฉันเป็นหลักนะคะ ฉะนั้นคลิปนี้ค่ะ การที่เพื่อนๆได้เข้ามาดูดิฉันเชื่อว่านี่คือกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลนำพา เพราะคลิปนี้จะเป็นการทำนายเกี่ยวกับการเงินโดยเฉพาะวันนี้คุณเข้ามาดูนะคะ ดึงดูดเรื่องการเงินเข้ามานะคะ ฉะนั้นทูตแห่งสวรรค์ค่ะนะพระเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าคุณจะนับถืออะไรก็แล้วแต่องค์ในของคุณพาให้มาดูคลิปนี้ มาไขปริศนาสิ่งที่คุณคาใจเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะ พลังไพ่จะออกมาแบบไหนค่ะ พลังไพ่จะมี2สีนะคะ ก็คือสีดำอยู่รอบนอกและสีชมพูค่ะ ดิฉันจะเลือกจับพลังไพ่ขึ้นมาทั้งหมดนะคะ3ใบค่ะนะคะ สีดำ3ใบ สีชมพู3ใบ เป็นการอ่านไพ่โดยทั่วไปไม่ว่าเพื่อนๆจะเป็นท่านใดก็แล้วแต่การที่มาดูนะคะดิฉันเชื่อว่านั่นคือองค์ในกฎแรงดึงดูดนำพามานั่นเอง ฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเทพต้องการจะบอกสื่อสารอะไรให้กับคุณเกี่ยวกับการเงินช่วงนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาการเงินหรือไม่มาไขปริศนากันค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูเลยนะคะ เรามาสับไพ่สีชมพูสักเล็กน้อยค่ะนะคะ สีชมพูนะคะ เพราะไพ่สีชมพูค่ะ จะเป็นไพ่นำในการทำนายเป็นหลักค่ะ ส่วนไพ่สีดำจะเป็นไพ่เสริมขยายความหมายนะคะ เป็นหลักนะคะ ดิฉันก็จะตัดไพ่ค่ะ ตัดไพ่ออกมานะคะ และก็เลือกมา3ใบค่ะนะคะการเงินเป็นยังไงช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้การเงินเป็นอย่างไรนะคะ และนะคะ สีดำมาขยายความหมายค่ะ สีดำมาขยายความหมายนะคะ ช่วงนี้นะคะ สถานการณ์นะการเงินโดยทั่วไปนะคะ ก็ยังคงนะมีสิ่งที่เราต้องใช้ต้องจ่ายค่อนข้างเยอะนะคะนะภาระค่าใช้จ่ายเยอะนะบางครั้งเนี่ยรายจ่ายรอเลยนะคะ นี่คือสถานการณ์ความคิดของคุณค่ะ วันนี้คุณมาฟังเนี่ยนะดิฉันเชื่อว่าคุณกำลังคิดเรื่องเงินอยู่ค่ะนะคะ เพราะสิ่งที่คุณคิดเรื่องเงินเนี่ยนะคือเงินเราอยากให้ได้มากกว่านี้ แต่มันไม่ได้ดั่งใจเราค่ะนะและมันจะทำได้ดั่งใจเราไม่หรือไม่ไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าโอ้โหปัญหาค่าใช้จ่ายรอทุกเดือนเลยนะอยากรวย อยากรวยอยากให้มันมีมากกว่านี้มันเป็นไปได้ไหมความรู้สึกของคุณเนี่ยตอนนี้เป็นยังไงความรู้สึกของคุณรอคอยอนาคตคาดหวังสิ่งต่างๆที่อยากให้มันเกิดขึ้นนะคะนะและก็นะคะไพ่ใบนี้เนี่ยบอกว่าฉันอยากที่จะเดินทางอยากที่จะนะคะไปใช้ชีวิตนั่นเองอยากที่จะมีอิสรภาพทางการเงินค่ะนี่คือความรู้สึกนะอยากสบายอยากมีอิสรภาพการเงินนะคะนี่วันนี้เป็นคลิปเรื่องการเงินเป็นหลักนะคะสำหรับคลิปนี้และมันจะเป็นไปได้ไหมในอนาคตนะคะบอกได้เลยค่ะวันนี้คุณมาฟังกฎแรงดึงดูดนำพามาให้คุณฟังคลิปนี้ค่ะอันดับแรกเลยคุณต้องวางแผนทางการเงินค่ะนะคะมัธยัสถ์รายจ่ายอะไรไม่จำเป็นวางไว้ก่อนค่ะ2หาสิ่งใหม่ๆทำค่ะเพิ่มช่องทางรายได้ใหม่ๆให้กับคุณค่ะทำในสิ่งที่คุณรักค่ะและคุณจะสำเร็จได้มีอิสรภาพทางการเงินค่ะเงินจะหลั่งไหลเข้ามาค่ะฉะนั้นสิ่งที่นะคะทูตสวรรค์ค่ะดิฉันเป็นตัวแทนของทูตสวรรค์นะคะสิ่งหนึ่งค่ะองค์ในของคุณกำลังจะสื่อสารบอกคุณเงินที่คุณคาดหวังคุณจะได้รับค่ะนะคะไพ่สรุปออกมาว่าสิ่งที่คุณรอคอยการเงินยังมีให้คุณได้ใช้ไม่มีปัญหาการเงินค่ะถ้าวันนี้คุณเครียดนะเรื่องการเงินการเงินก็จะมีเข้ามาให้คุณแต่ช่วงนี้มันจะเป็นเข้ามาแบบนะคะเข้ามาแบบไม่ใช่เป็นก้อนเป็นใหญ่มากให้เราได้มีหมุนให้เราได้ใช้นะคะฉะนั้นแต่หากเราต้องการนะคะพลิกชีวิตรวยเลยนะคะสิ่งหนึ่งค่ะเราต้องหาความรู้ช่องทางใหม่ๆไพ่นี้บอกว่าต้องเรียนรู้สิ่งใหม่บ้างนะช่วงนี้ นะต้องถึงเวลาแล้วหรือไม่ที่คุณจะต้องเรียนรู้หาทักษะใหม่ๆความรู้ใหม่ๆค่ะเพราะไพ่ใบนี้มันหมายถึงการเริ่มต้นหานะประสบการณ์ใหม่ๆความรู้ใหม่ๆยิ่งเรามีความรู้ใหม่ๆมากเท่าไหร่รายได้